รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin ทีวี
สวัสดีครับผมมิตรสุรมิตรครับ
สวัสดีครับผมกฤษดาหรือหัวซ่าครับ
ก็เป็นประจำนะครับเจอกับพวกเราก็ต้องเจอกับรถทดสอบในคันนี้ครับเป็น Mini Countryman ในรุ่น Cooper SD ถือเป็นรุ่นท็อปของ line Countryman นะครับ
ครับผม
ถ้าเปรียบเทียบกับ Mini ที่มีการเปิดตัวรุ่นแรกๆ Mini Hatchback นะครับ
ครับผม
ถือว่าคันใหญ่มากนะ
เรียกว่าเปลี่ยนมุมมองของ Mini เลยนะครับคือขยายไซส์ เปลี่ยนจากคำว่า Mini
ฮะ
เป็น Mini big
<laughs> ซึ่งในการเปิดตัวครั้งแรกนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่านี่ถือเป็นการ เล่นกับ รูปลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์ของ Mini
ของตัวเอง
ของตัวเองให้มีการปรับเปลี่ยนไปถามว่าคุ้มไหมในการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้กลายเป็นว่า Mini Countryman ในตลาดทั่วโลกเนี่ยสามารถทำยอดจำหน่ายเป็นอันดับ 2 ของค่ายนะฮะ
ครับ
แล้วก็จุดที่สำคัญแล้วก็เปลี่ยนทำให้ Mini เจ้า Countryman เนี่ยได้รับความสนใจในประเทศไทยอย่างมากก็เพราะว่าพอประกอบในไทยแล้วราคาลงมาเกือบ 30%
ครับลงไประหว่าง 700,000 ถึง 800,000 บาท
โอ้โห แล้วก็ในการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้เองทำให้การตอบรับและก็กระแสความนิยมของ Mini Countryman ในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นมาดูรายละเอียดกันครับว่าใน Mini Countryman ในเวอร์ชั่นที่เรานำมาทดสอบนอกจากจะเป็น Cooper SD หมายความว่ามีเครื่องยนต์แรงที่สุดใน line up แล้วคันนี้เป็น All 4 ด้วยครับไปดูรายละเอียดภายในตัวรถกันครับ
Mini Cooper SD All 4 Countryman มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1,995 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด 143 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 305 นิวตันเมตร ที่ 1,750 ถึง 2,700 รอบต่อนาที โดยเจ้า Mini Countryman คันนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 193 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราเร่ง 0 ถึง 100 อยู่ที่ 9.5 วินาที
เห็นไหมฮะก็จะเห็นว่ารูปโฉมที่ดูเหมือนกับ เปลี่ยนแล้วอ่ะเนี่ย <laughs> นะฮะมีการปรับเปลี่ยนถือว่าเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะถ้านับครั้งแรกที่เปลี่ยนเมื่อช่วงปี 2012 แต่ว่ารูปลักษณ์แล้วก็สไตล์โดยรวมเนี่ยยังคงเหมือนเดิมอยู่ก็คือลักษณะหน้ากระจังแล้วก็ความสูงของหน้ารถโดยรวมเนี่ยกับขนาดมิติตัวรถเนี่ยยังไม่แตกต่างจากครั้งแรกที่มีการเปิดตัวเลยครับนั้นรูปทรงเนี่ยโดยรวมขนาดความยาวรวมของตัวรถเนี่ยกว่า
ครับ
4 เมตร
4 เมตร 11 เซน
โอ้โหแม่นมากนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นลักษณะของ
ครับ
SUV Compact คันย่อมๆคันหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดดูแนวลาดของเสา A-pillar เนี่ยรูปทรงนะครับ ไม่ได้ถูกดึงเอามาใช้ร่วมกับเพื่อนร่วมค่ายเลย
จริงๆแล้วรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ Mini เขาใจกล้ามากขึ้นในการที่จะเอาเส้นตรง การดีไซน์ที่เอาเส้นตรงเข้ามาผสานนะครับจากเดิมที่เน้นเส้นโค้งเส้นมนนะฮะสังเกตจากแนวหน้ากระจังกับไฟเนาะ
ฮะ
นะฮะ
ส่วนของทางด้านท้ายอะครับ โอ้โห มาดูทางด้านท้ายแล้ว เห็นแต่ไกลเลยนะครับ
ครับ
โลโก้ Mini ฮะ
ครับอันนี้เป็นการดีไซน์เพื่อที่จะเอาตัว
โลโก้
โลโก้เป็นมือเปิดเป็นในตัวนะ
<laughs> ฮะ ส่วนของพื้นที่ครับแนวช่องกระจกเนี่ยรูปทรงเนี่ยเหมือนกับ เวอร์ชั่นที่เป็นแฮชแบ็กหรือว่า3ประตูคลาสสิกของ Mini เองเลยนะครับแต่ว่าก็ขนาดขยายมิติให้ใหญ่มากขึ้น แนวของสปอยเลอร์ก็รูปทรงคล้ายกันโดยรวมเนี่ย ชิ้นบนเนี่ยเหมือนกับถูกจับขยายออกมานะฮะ
ใช่ครับแล้วก็เขาดีไซน์ด้วยความชาญฉลาดของเขานะครับคือชื่อรุ่นเนี่ยพยายามทำให้มันดูขยายออกไปเพื่อแสดงถึงว่าตัวถังที่ยืดออก ดูแล้วมันตัวใหญ่ขึ้น
ฮะ
ครับ
ส่วนของภายในพื้นที่สัมภาระทางด้านท้ายนี่เลยครับ ถือว่าโดดเด่นนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Mini ในรุ่นอื่น มองพื้นที่ทางด้านหลังใหญ่แล้วเนี่ยรวมพื้นที่ในการพับเบาะหลังเข้าไปแล้วนะครับถือว่ามากกว่าในบอดี้แฮชแบ็กเนี่ย เท่าตัวเลยทีเดียวครับ
ครับ
ส่วนของฟังก์ชันการพับเบาะหลังนะครับ เนี่ยฮะถ้าอยู่ทางด้านหลังพับไม่ได้ฮะ
ครับต้องมาพับในรถครับ
ฮะ
เป็นสายเชือกดึงนะครับ
ครับ แล้วก็มีการแยกครับเป็น 40% 40% แล้วก็ 20% ตรงกลาง เพราะฉะนั้นก็ทำให้สามารถที่จะรองรับฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย
ครับ
ชิ้นยาวแต่ไม่ใหญ่พับเฉพาะตรงกลางก็ได้
ครับ
หรือว่ามีผู้โดยสาร 3 คนก็สามารถที่จะแยกพับสัมภาระเข้าไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับ
ครับ
สำหรับภายในห้องโดยสารเนี่ยเหมือนข้างนอกเลยฮะ คือแยกไม่ออกนะครับ ถ้าขึ้นมานั่งแล้วถามว่าคันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่ CBU นำเข้ามาทั้งคัน หรือว่าประกอบในประเทศ
ครับ
เรื่องของมาตรฐานวัสดุการวางใช้ตำแหน่งแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ถือว่าควบคุมคุณภาพได้ดีนะ
แต่ผมยอมรับฝีมือการประกอบของประเทศไทยนะเราว่าการเก็บรายละเอียดผมว่าดีกว่าการประกอบนอกด้วยจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ส่วนของฟังก์ชันนะครับพวงมาลัยเป็นรูปทรงแบบ 3 ก้านละนะฮะมี
ครับ
paddle shift อยู่ทางด้านหลัง ฝั่งขวาควบคุม Cruise Control แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ย Infotainment แล้วก็ระบบโทรศัพท์ผ่านบลูทูธครับ
นะครับ จริงๆแล้วพอมอง แดชบอร์ดตรงกลางที่เป็น ความเร็ว
ครับ
นะครับ ไมล์ถึง260เนี่ยรู้สึกฮึกเหิมแล้ว
ฮะ ผมว่าคนนั่งจะเหี่ยวนะฮะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเห็นความเร็วตลอดเวลาเลยโอ้ชัดเจนมากนะ
ครับ
ก็ในแง่ของการใช้งานฟังก์ชันอื่นๆนะครับนี่ผมชอบอันนี้ฮะเบรกมือ
ครับ
ก้านใหญ่มาก <laughs>
แต่สังเกตการออกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้ามของเบรกมือนะครับปุ่ม สั่งการต่างๆแม้จะ เรียกว่ามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยแต่ก็ยังดึงความคลาสสิกเข้ามาผสานนะแต่สังเกตว่ายังคงปุ่มที่เป็นแบบมือหมุนมือบิดก้านโยกปุ่มกดอยู่
อือฮึ
นะครับ
ส่วนของขนาดพื้นที่เบาะทางด้านหลังนะฮะ
ครับ
นั่งแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ถ้าคนตัวใหญ่หน่อยนะก็อาจจะรู้สึก อึดอัด แต่พื้นที่ headroom ยังเหลือ
อืม
นะครับแต่ legroom เนี่ย อาจจะ
ขนาดคุณไม่เรียกใหญ่หน่อยอะฮะ
<laughs>
<laughs> ขนาดนี้เรียกใหญ่มากฮะ
อ๋อครับผม
<laughs> ใหญ่มากนี่ยังนั่งได้ฮะ
ยังนั่งได้ครับยังนั่งได้
ครับ แล้วก็สำหรับผมเนี่ยขนาดไซส์ปกติมาตรฐานชายไทย
อืม
<laughs> ในตำแหน่งเบาะทางด้านหน้าเนี่ยวางไว้ขนาดที่ผมขับพอดี
ครับ
ทางด้านหลังนี่ก็เรียกว่ายังมีระยะเหลือๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงขาหรือว่าตำแหน่งของขนาดเบาะที่ลองจากดูเฉยๆเนี่ยดูเหมือนจะค่อนข้างสั้นๆนะป้อมๆนะครับ
ครับ ครับ
แต่พอนั่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสอดขาเข้าไปทางด้านล่างเนี่ยก็พอจะรองรับทางด้านใต้ขาได้
อืม ครับ
นะฮะผมว่าช่วงเบาะทางด้านล่างเนี่ยสั้นแล้วก็พนักพิงเนี่ยค่อนข้างตั้งไปนิดนึง
แล้วข้อสำคัญปรับไม่ได้อะ คือได้แค่นี้แหละ คือถ้าเดินทางโดยสารในระยะทางไกลๆเนี่ย ถ้าเป็นคนทั่วไป <laughs> ไซส์ แบบคุณแล้วย่อมลงมาหน่อยอาจจะนั่งสบาย แต่ถ้าเป็นผมอาจจะรู้สึกเมื่อย นะครับ
ที่ผมเจอแตกต่างก็คือลักษณะดีไซน์ของหนังที่หุ้มหลังเบาะเนี่ยครับที่เป็นวัสดุหนังเทียมเนี่ย
เป็นแบบผสมผสาน
ดูต่างกับหนังแท้ที่อยู่ทางด้านหน้าเยอะไปนิด
ผิวสัมผัสใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ
Garmin by ESRI.
สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงลามิน่า ขับซ่า34ขับซ่า34
อ่ะแล้วเราก็เดินทางกันมาถึงที่พื้นที่ทดสอบ
ครับ
เรียกว่าพิเศษมากนะ
เป็นพื้นที่ทดสอบเฉพาะ
ใช่ครับ ก็จะเห็นว่ามีการรีวิวรถรุ่นนี้กันมาเยอะแล้ว ส่วนใหญ่ก็ขับกันชิวๆภายในเมือง
ชิวๆนะออกต่างจังหวัดบ้าง เส้นทางต่างจังหวัดบ้าง
ครับ
แต่คนธรรมดาทั่วไปคงไม่มีใครมาทดสอบแบบเรา
ใช่ฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้เห็นครับสำหรับ Mini Countryman คันนี้เนี่ย เป็นเวอร์ชัน All 4 เราจะได้เห็นในแง่ของจุดเด่นของตัวรถเนี่ยฮะที่มีความสูงเพิ่มมากขึ้นกว่า Mini ปกติ ช่วงกลางที่มีระยะนะครับของตัวถังรถที่ห่างจากพื้น มีพร้อมการ์ดครอบต่างๆ มาครบ เพราะงั้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ในสนามทดสอบทางยุทธวิธีเลยทีเดียวครับ เอาละครับมาดูในเส้นทางดีกว่า ก็จะมีมุมเนินชันที่จะไต่ สำหรับคนที่เลือกรถในรูปแบบเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็ ยอมที่จะเติมงบเพิ่มมา All 4 คือขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือต้องการให้รถเนี่ยสามารถรองรับการใช้งานที่หลากหลายรูปแบบเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ เรียกว่า ต้องการคำว่า sport utility
ตอนนี้ผมกดนะครับ เดินคันเร่งขึ้นมาแบบค่อนข้างคงที่ด้วยรอบประมาณสัก 1,600 1,700 นะครับ
ครับ
ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ 1,750 นี่ได้torque สูงสุดของรถคันนี้ที่สามารถทำได้แล้ว
ครับ
ด้วยกำลังแรงบิดครับ ที่ 1,750 รอบเนี่ยมี 305 นิวตันเมตรแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ ลักษณะของแรงบิดเนี่ยเป็น flat torque ถึง เกือบเกือบ 2,500 รอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงการแตะคันเร่งออกตัว หรือว่าในการเร่งขึ้นทางลาดชันแบบนี้เนี่ยก็สบายครับ
ครับ นี่มุมนี้70องศา75นะ
แบบเดิมครับผมจะลองแตะคันเร่งไหลขึ้นไปก่อนในตำแหน่งเกียร์ดีด้วยครับ
ครับ
โห นี่เหมือนหน้ารถจะไปปะทะเนินตั้งเป็นกำแพงเลยฮะ
เหมือนหน้ารถจะชนถนนเลยแหละ
<laughs> ปกติแล้วเนี่ยในสถานการณ์ที่เป็นมุมชันขนาดนี้
ชันมาก
ถ้าเกิดเราจะขึ้นเนินชันแบบนี้แนะนำไม่ควรใช้ตำแหน่งเกียร์ดีนะครับ
ๆครับ
เพราะว่าควรจะเลื่อนตำแหน่งมาที่ตำแหน่งเกียร์ต่ำสุดของตัวรถ
ครับ
แล้วก็ตัวรถเวลาออกตัวบนทางชันแบบนี้นี่โอ้รู้สึกเอนนั่งสบายมากเลยนะ
มันเหมือนเรานอนแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
คือเห็นเหมือนเรานั่งแต่จริงๆมุมตรงนี้มันกลายเป็นเรานอนแล้วนะ
ใช่ครับระบบที่มีอยู่ภายใน Mini Countryman อีกระบบหนึ่งก็คือระบบ Hill Start Assist ครับเวลาเบรกบนทางชันเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์เพื่อที่จะพร้อมออกตัวแบบนี้เนี่ย จะมีการจับเบรกช่วยให้ในช่วงเวลาหนึ่งครับ
เพื่อออกตัวแล้วรถจะไม่ไหลย้อนกลับไป
ใช่ครับ เนี่ยฮะ
ใช่ไหม
เนี่ยฮะผมไม่ต้องรีบที่จะกดคันเร่งเร็วมากแล้วก็ โอ้โหนี่แตะ รอบคงที่อยู่ 2,000 รอบ โอ้
นี่ถ้าเกิดเป็นขับรถรุ่นก่อนนะโดยเฉพาะเกียร์ธรรมดานะไม่มาคากันแบบนี้นะจังหวะสับเกียร์ปล่อยคลัตช์เร่งช่วยนี่กับเบรกสลับคันเร่งนี่
ลุ้นกันทั้งคัน
ลุ้นกันรถนะแต่เป็นผมขอลงไปยืนข้างๆก่อนนะถ้าเกิดจะลุ้นแบบนั้นน่ะ
ก็ได้ feeling อารมณ์ของรถแบบขับเคลื่อนล้อหลังสนุกสนุกเลยนะฮะ
ใช่
แล้วก็เวลาที่ขับเข้าในการควบคุมหักเลี้ยวแบบนี้ฮะ ในระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยจะมีการกระจายกำลังแล้วก็แปรผันกำลังของแต่ละล้อครับซึ่งถ้าเกิดมีการเข้าโค้งหักมุมด้วยความเร็วที่มากเกินนะครับ ลักษณะของตัวช่วงล่าง นี่คือการกดคันเร่งสุดอยู่ครับ เมื่อสักครู่นี้
ครับ
ผมขับตรงมาแล้วกดคันเร่งสุดหักเลี้ยว
ครับ
ระบบทำการจับแก้ให้ตัวรถเนี่ยเข้ามาอยู่ในการควบคุม สิ่งที่สำคัญก็คือภายในตัวรถเนี่ยนอกจากระบบที่ช่วยควบคุมรักษาเสถียรภาพในกรณีที่เราขับไปในเส้นทางแล้วรถเริ่มรู้สึกว่าไม่สามารถไปในทิศทางที่ผู้ขับควบคุมพวงมาลัยได้นะครับ ระบบจะทำการหยุดรถจนเกือบจะหยุดสนิทเลยเหมือนเมื่อสักครู่เลยฮะ
ครับ ใช่
ตัดกำลังแล้วก็จับเบรกนะครับ ซึ่งอีกหนึ่งระบบครับ นั่นก็คือระบบ Cornering Brake Control ครับ นี่คือในลักษณะสภาพเส้นทางที่เป็นกรวดลอยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ขับเองเนี่ย สามารถที่จะหักเลี้ยวแล้วก็ควบคุมไปในทิศทางที่ต้องการได้ครับ โดยการกระจายกำลังเบรกไปยังล้อ ที่ผู้ขับหักพวงมาลัย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ผู้ขับเองสามารถที่จะควบคุมทิศทางตัวรถได้แม้ว่าจะอยู่ในลักษณะเส้นทางที่ลื่นแล้วก็ในมุมหักเลี้ยวที่โอ้โห ถ้าปกติเนี่ยคงไม่สามารถควบคุมได้ครับ
ใช่โดยเฉพาะในโค้งที่มีกรวดลอยเนี่ยในการทรงตัวเนี่ย
ครับ
สำคัญมากทีนี้รถมีการปรับแก้ นะ สมรรถนะ นี่ครับถึงตอบคำถามว่าเราจะซื้อ All 4 ทำไม
อืมนี่อะฮะเห็นชัดมากนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือในระบบที่ช่วยควบคุมในการขับขี่ในการเบรกแบบ cornering brake เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
บนถนนถ้าเกิดเราใช้ความเร็วสูงขับไปแล้วเนี่ยเวลาที่เราเข้าโค้งล้อในโค้งกับนอกโค้งเนี่ยมีระยะที่ไม่เท่ากันครับ
อืม
สิ่งที่ล้ออยากจะได้ก็คืออยากได้แรงเบรกที่แตกต่างกันด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบที่มีอยู่ภายใน Mini Countryman นะครับ All 4 นะก็คือระบบ Cornering Brake ในการขับขี่เข้าไปเจอเส้นทางโค้งแล้วก็หักเลี้ยว พร้อมกับกดเบรกเนี่ย ระบบจะพยายามเบรกด้วยน้ำหนักหรือว่าปริมาณที่แตกต่างกัน เพื่อให้ผู้ขับสามารถควบคุมทิศทางได้ง่ายขึ้นอีกครับ
อืม
เพราะฉะนั้นบนเส้นทางไฮเวย์เนี่ยระบบก็เข้ามาช่วยเสริมเช่นกันครับ
เยี่ยมเลย
กามิน by EFRI
สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงลามิน่า ขับซ่า34ขับซ่า34
กามิน by EFRI.
สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงลามิน่า
สำหรับ Mini Countryman ในวันนี้ถามถึงรูปทรงผมมองว่ายังไม่ล้านะ ถึงแม้จะเปิดตัวมาครั้งแรกตั้งแต่ช่วงปี 2010 ถ้ามองในแง่ของพัฒนาการของตัวรถมีการปรับรายละเอียด ของฟังก์ชันการใช้งานอื่น ๆ อย่างต่อเนื่องสำหรับคันที่นำมาทดสอบถือว่าเป็นเวอร์ชัน facelift ที่ เปลี่ยนระดับแทบสังเกตไม่เห็น แต่จุดที่ชัดเจนก็คือในแง่ของการวาง line-up ในประเทศไทยที่รองรับการใช้งานตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นในคันที่ดี 1,840,000 ครับ จนถึงรุ่นท็อปอย่างในรุ่น S Diesel All 4 ถึงแม้ว่าช่องว่างระหว่างที่ห่างกันถึงเกือบ 600,000 บาท แต่มีช่องกลางที่เป็น Look 1 และ Look 2 ให้เลือก ถ้าคุณมองว่าต้องการรถเพื่อการใช้งานในรูปแบบอเนกประสงค์ ต้องการสมรรถนะระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่เหมือนกับ Active Safety และพร้อมที่จะไปในเส้นทางที่มากกว่า Mini ทุกคันจะไปได้ ผมว่า Mini Countryman SD All 4 คันนี้เนี่ย เทียบราคาแล้วถือว่าคุ้มครับสำหรับคนที่ได้ใช้
ครับสำหรับเจ้า Mini Countryman All 4 คันนี้นะครับ มันเป็นการฉีกแนวของคนที่นะครับมีความรู้สึกกับรถ Mini ในแบบ รูปแบบที่เป็นรถขับน่ารักน่ารักนะครับขับเท่ๆในเมืองนะครับฉีกแนวมาเป็นรถที่ เน้นสำหรับคนที่มี activity เพิ่มขึ้นนะครับในมุมมองของผมนะครับถ้าเราจะต้องซื้อรถ full option ที่เป็น All 4 แบบนี้นะครับในราคา 2 ล้านกลางๆเนี่ยมาเพื่อใช้งานสมบุกสมบันขนาดนี้เนี่ยในความรู้สึกของผมอาจจะคิดว่า มันอาจจะขัดแย้งกับความรู้สึกของคนรักรถนะครับที่ขับรถในราคาขนาดนี้แล้วต้องเอามาลุยเพราะจุดประสงค์หลักของผมอาจจะอยู่ในเมืองเป็นหลักถ้าผมจะต้องเลือก คันหนึ่งคันใดใน line up ทั้งหมดของเจ้า Countryman นะครับผมคงเลือกแค่ตัวเริ่มต้นเพราะว่าผมคงไม่ยอมจ่ายแพงขึ้นอีก 5-6 แสนบาทนะครับเพื่อเอาตัวท็อปแล้วมาขับลุยขนาดนี้ชีวิตผมก็คงจะเน้นรถคันนี้ขับน่ารักน่ารักเท่ๆในเมืองเป็นหลักครับ
ผมว่า ได้เห็นสมรรถนะนะครับ ที่เต็มเกินขนาดของตัวรถนะ
ครับ
ในขณะการขับขี่อาจจะมองว่า Mini คนใช้ Mini คงไม่มีทางที่จะเอามาใช้งานมากกว่าวิ่งภายในเมืองได้
แต่มันก็ตอบโจทย์นะก็คำว่า all four เนี่ยมันก็ต้องทำได้ตามสิ่งที่เราทดสอบเหล่านี้เหมือนกัน
สำหรับผมครับถ้ามองในแง่ความคุ้มค่าการที่ Mini ประเทศไทยเลือกตัดสินใจที่จะประกอบ Mini Countryman ในประเทศไทย หลายคนมองว่าทำไมไม่ประกอบ Mini Hatch ล่ะ คัน Mini Classic ที่มีการ ทำตลาดมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยรวมของยอดจำหน่ายทั่วโลกที่มาเป็นอันดับ 2 ของ Mini ทั้งค่ายเนี่ยพิสูจน์ชัดเจนครับว่า ความอเนกประสงค์การใช้งานและก็รองรับกลุ่มคนที่ขยายฐานกว้างมากขึ้นของ Mini Countryman เนี่ยทำให้ดูน่าสนใจครับ สำหรับในรุ่นเริ่มต้นที่ราคา 1,840,000 บาทเนี่ยแต่ว่าได้เครื่องยนต์บล็อกดีเซล
ครับ
2,000 ซีซีเทคโนโลยีก็แชร์ร่วมกันอยู่แล้วกับ BM เพราะนั้นเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากนะครับแต่ถึงจะเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อแต่การจะเติมงบมาถึงในคันเต็มคันนี้เนี่ย
ครับ
แรงม้าเพิ่มขึ้น ระบบขับเคลื่อนกลายเป็น 4 ล้อ ถามว่าคุ้มไหม ถ้าได้ใช้ผมว่าเกินคุ้มนะ และช่วงต่อไปมาอัปเดตข่าวสารวงการยานยนต์และมอเตอร์ไบค์กันต่อกับ Pop Machine ครับ
Pop Machine. Pop Machine.
ช่วง Pop Machine สัปดาห์นี้เราจะพามารู้จักกับแว่นตาคอนเซปต์อัจฉริยะล่าสุด ที่ทางค่าย Mini ได้เปิดตัวนั่นก็คือเจ้า Mini Augmented Vision ที่มีฟีเจอร์มากมายเพื่อการขับขี่ที่สนุกมากยิ่งขึ้น เช่น สามารถนำทางให้ผู้ใช้งานไปหารถ แสดงระยะห่างจากตำแหน่งปัจจุบันของผู้ใช้กับรถยนต์ Mini รวมถึงแสดงระยะคงเหลือจากตำแหน่งปัจจุบันไปจนถึงจุดหมายปลายทาง แสดงความเร็วปัจจุบันและข้อมูลต่างๆ ที่มีประโยชน์ในการขับขี่ และที่สุดยอดนั่นก็คือ สามารถแสดงจุดบอด หรือที่ Mini เรียกว่า X-ray View ที่อาจถูกหลังเสาตัวถังของรถยนต์บดบังอยู่ และยังสามารถฉายภาพจำลองการจอดรถ เพื่อความสะดวกสบาย ในการถอยรถเข้าช่องจอดอีกด้วยสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วง Pop Machine แล้ว ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ขับซ่า34